กอเลียนหรือยังเราจะได้แคปรูปแล้วแอคไปแอคสาวนะ ไปป่วนเอาไปโชว์3 Lon หน่อยวะ เอื้อ เนี่ยครับ อ่ะ ก็ อันดับที่38ครับ เดี๋ยวกูจะเอาไปปั่น3 Lon เย้
มันเป็นแก๊ง เค ใครจะแบก ฮัลโหล เกินไปเปล่า เกินไปเปล่า ฮัลโหล
เอาครับ
เกินไปเปล่า
เอาครับ
ดาวน้อยๆไม่มีใช่ไหม
ขอแอคหน่อยดีขอแอคหน่อยไม่ได้หรอครับอยากแอคกับ3 Lon ตัวที่ตึงๆครับ
ก็ได้ ก็ได้ได้ใจก็ได้ ก็ไม่มีปัญหาหรอกครับ
ผมเป็นครับโอ้เป็นครับสวยป่ะสวยป่ะ
กดเลยดีกว่า
สวยป่ะ
ไม่
สวยป่ะ
เฉยๆนะ
สวยป่ะไม่สวยหรอ
เฉยๆนะ
เออไม่สวยหรอ
3,000 เอง เฉยๆนะ3,000 เอง
โอ้ อุตส่าห์โอ้สาม ดูสวยป่ะแบบดูไม่เหมือนคนอื่นนะครับอู้ดูดิมีแต่พวกแปลกหมู่ครับดิชนชั้นสูงเขาใช้อย่างนี้ครับเห็นเป้า
<laughs> อย่าแอคครับอย่าแอคไม่ได้ตึงนะไม่ได้ตึงนะ
<laughs> ไม่ได้ตึงนะครับ เห็นเป้าครับนี่คือความสำเร็จของ Nini T Gamer นะครับสุดหล่อ ผมก็ไม่แอกอะ โอ้โห
มันจะเจอห้องไหมเนี่ย ไม่เจอห้องหรอกบอกเลยไม่เจอห้องหรอกน่าจะประมาณ10 นาทีอะ10 นาทีก็ไม่เจอ เมื่อมานั่งคุยกันนะจริงเมื่อมานั่งแอคอะเมื่อมานั่งแอคไปงั้นแหละจริง
<laughs> ก็ผมมาแอคอะครับ
ไม่ได้เล่นหรอก
ผมมาแอคอะ ผมอยากดู react ของคุณนะครับว่าแบบผมเป็นยังไงอะครับ ว่าแบบ Nini T มันแบบ
มันไม่มี react ก็ดีมันเฉยๆอะ
<laughs> เอ้ย
อยาก1-1ฟอร์เรนกับคอเลียสอะครับ
อ่ะก็มาครับก็มาครับ พร้อมเลยครับ
ตั้งห้องเลยดีกว่า
มาเลยครับมาเลย
ขอ2ที่ครับใจเย็น ขอ1ที่ก่อน ขอ1ที่ก่อนนี่ทีหน่อย ไม่ได้ตึงนะ อยากจะรู้ฟอร์เรนกอเลียสกับฟอร์เรนกอไก่มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวต่อให้นี่หน่อยละกันใส่แว่นเล่นด้วย เดี๋ยวลูก
1-1ตัวตึงเหรอใช่ครับ ตัวตึงถามเขาว่า
Welcome to
กี่ตัวครับ
5 ตัว5 ตัว5 ตัว
Whatever, I'll finish this later.
รอบที่แล้วผมอ่อยให้ครับรอบที่แล้วผมอ่อยให้
เล่นโชว์ไปหนึ่งจังหวะโชว์โชว์โชว์
Relationships are
ผมไปฝึกมาแล้วนะผมไม่เหมือนวันนั้นนะ ผมไปฝึกมาแล้วนะ
Luck be with me.
โอ้ฟิกติด
ไม่ตายนะไม่ตายนะเจอนี่ทีไม่ได้ตึงมือหรอก พอเลี้ยจะโดนกอไก่ตบก็วันนี้แหละ
Later. Step first, thrust later.
ปลาดอกไม่โดนนะปลาดอกไม่โดนนะ
Luck be with me. Wow.
โอ้ยไม่ตายได้ไงวะ
ถ้าฆ่าไม่ได้อะนะ ผมไม่เหมือนเดิมนะผมบอกแค่นั้นแหละ ปกติเมื่อกี้ต้องฆ่าผมได้แล้ว แต่ผมไปฝึกมาแล้วไง เนื่องจากรอบที่แล้วผมโดนตบไปยับเลยผมก็เลยไปฝึกมา ตอนนี้ผมเอาจริงผมบอกเลย ผมไม่อ่อยให้แล้ว เดี๋ยวน้องๆหนูๆจะมาพิมพ์อีกว่าเอ้ยอย่างงู้นอย่างนี้
Fairest lady, thy lips are like,
รอบนี้พี่ของจริงไอ้น้อง
whatever, I'll finish this later.
ดูดีดูดีหวั่นนะนะหวั่นนะหวั่นนะมีคนหวั่นนะครับน้องๆเห็นป่ะ มีคนหวั่นนะ ดูดีดูดีนี่เขาป้อมนะดูดีดูดี นี่เขาป้อมนะดูดีดูดี โอ้หวั่นเกิน
ตีต้องรอเมนติ
Let the dance begin. Step first, thrust later.
เฮ้ยแหลกแหลกแหลก อ้าวแม่งเอ้ยกูพลาดจนได้เลยเมื่อกี้อันติว่าวนะ เมื่อกี้มันแหลกครับแหลกบอกเขาก่อนบอกเขาก่อน
แหลกนะแหลกนะ เน็ตผมกระตุกเอาดิเอาดิ
เน็ตผมกระตุกโอ้โหเน็ตผมไม่ดีอะดีเมื่อกี้อย่าอ้างครับอย่าอ้าง
Whatever, I'll finish this later.
ตึงนะตึงนะ
Wow.
ใจเย็นเฮ้ยใจเย็นดิ เฮ้ยโอ้ถอยไปก่อนตัวเดียวพออย่าเพิ่งรีบไปดิเดี๋ยวเงินมันห่าง ดูดีดูดีเจ้าผมไปตายอย่างเดียวเลยดูดีไม่ไหวนะไม่ไหวนะแบบเนี้ย
Saving?
มือกูสั่นไว้เฮ้ยเอ้ย
Wow.
ถอยก่อนถอยก่อนเลยเฮีย ถอยก่อนถอยก่อน
Let the dance begin. Any ladies here that need saving?
อะไรวะเนี่ย อะไรวะนี่ ไปไหน
Wow.
เฮ้ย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 เกินไป เฮ้ยเกินไปเกินไปนะ
จะไปไหน
ไม่ไหวนะแบบเนี้ยไม่ไหวนะไม่ไหวนะเฮ้ย 5ตัวเรายัง
With whom do I have a date today?
มีโอกาสอยู่ ลงได้สักตัวหนึ่งอะ
Step first, thrust later. Let the dance begin. Wow.
อะไรวะไม่ไหวได้ไงเนี่ยโอ้โหเฮ้ยรอของเต็ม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 
รอของเต็มโอ้รอของเต็ม อาเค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  รอของเต็มนะครับ
Fairest lady, thine lips are like,
รอของเต็มนะ
A few moments later.
จริงวันนี้กว่าจริงวันนี้กว่าจริง มือไม้สั่นหมดเลยไอ้เฮียชิบหาย
ดีทุกมันทุก คนนะครับ
Luck be with me.
เอาของไม่เต็มของไม่เต็มจะใส่ผมแล้วเหรอ
เขาหวั่นนะเขาหวั่นนะเขากลัวกูฆ่าเขาแน่เมื่อกี้
จะใส่ผมแล้วนั่น
ข
Ladies here that need saving?
องเต็มเดี๋ยวเขาก็สู้กูไม่ได้แล้ว
เฮ้ยอะไรนะโอ้โห ตีป้อมเฉยอะไรนะโอ้โหดูดิสามร้อนจะเหลี่ยม ดูทรงสามร้อนจะเหลี่ยม เหลี่ยมนะไม่เหลี่ยมนะเฮ้ยดูดิตีป้อมผมใหญ่เลยดูดิ
Thrust later.
เฮ้ยดูดิ
ไม่ได้เหลี่ยมไม่ได้เหลี่ยม
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
ดูดิเอาของไม่เต็มนะ
อะไรแค่เดินเข้าใกล้เองโอ้โหดูดิดูดิกลัวแล้วกลัวแล้วเห็นไหมดูดิดูดิวิ่ง
ไม่เต็ม ดูดิ วิ่งใส่อย่างเดียวเลย
Relationships are such a bother.
หนีนะ ดูนะวิ่งหนีนะวิ่งหนีนะ
Let the dance begin. Any ladies here that need saving?
A few moments later.
มามามา มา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 ตรงกลางไม่ต้องหนี มาตรงกลางเลยห้ามหนีออกจากสี่เหลี่ยมนี้นะห้ามหนีนะ ห้ามหนีนะห้ามหนีนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คาบอคาบอ
To spend some time with lower folks.
เดี๋ยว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  เดี๋ยวโหเดี๋ยวดิ บอกว่าเดี๋ยวจะพิมพ์ อ้าวดูดิแม่งเอากูยังบอกเลยเหี้ย
เอาคาบอ เอาคาบอ
จะบอกกำลังจะพิมพ์เลย
เออ เอากลางห้ามหนีนะ
ไปตรงกลางห้ามหนีนะ ไอ้เหี้ยแม่งแทงกูในบ่อเลย
Min Chong Horan Ewing.
เกินไปเป้า
Watch me.
เฮ้ย10 ตัว10 ตัว10 ตัวนะ10 ตัวนะ
แรงปะโคตรแรง10 ตัว ได้ครับ
เอาใหม่เอาใหม่10 ตัว5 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 ตัว
Whatever, I'll finish this later.
คุยกันใหม่คุยกันใหม่
ไม่เลือไม่เหลี่ยมนะ
ไอ้เหี้ยของไม่เหมือนกันไอ้เหี้ยกูว่าเลยของไม่เหมือนกันไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยมครับไม่เหลี่ยมอยู่แล้วระดับเนี้ยไม่เหลี่ยมนะของเหมือนกันแหละอยู่ที่ฝีมือ
Here that needs saving. Luck be with me.
โอ้โหอะไรวะไม่ใช่เขารอดได้ไงวะกูกดหมดทุกอย่างเลยนะเว้ยใช้สมาธิอยู่ใช้สมาธิอยู่
I'd wear a
มาแล้ว <laughs> เฮียเดี๋ยวดิเดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะอะไรวะเฮียเหลี่ยมแล้วนะเนี่ยเอ้ยไม่ได้เหลี่ยมไม่ได้เหลี่ยม
Wow. Three. Here we go. Step first, thrust later.
ลำโคตรมั่วลำโคตรมั่ว
ไม่ได้เหลี่ยมนะไม่ได้เหลี่ยมนะเฮีย7-1กูอยากชอบเลยที่กูฆ่าได้ก็บอกช่วยเฮียสภาพ
Ladies here that need saving.
จัดไป เฮ้ยกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยเกินไปนะ
แรงปะคือแบบจิ้มสองทีหายอ่ะ
โดนรถชนเหรอเมื่อกี้เล่นแล้วเหรอเล่นแล้วเหรอดูดิพอเถอะเฮ้ยกูไม่ยอมไม่ยอมกูไม่ยอม
Watch me.
ไอ้เหี้ยต่างคนต่างเว้าไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาของตามผม
เอ แม่งไอ้เหี้ยกูต้องไปออกของตามเขาอีก ให้เขาออกก่อน
Here we go. It's good to spend some time with lower folks.
เฮ้ย
Three.
เหลี่ยมเฉย
Thrust later.
300 เหลี่ยม
One.
โอเคโอเค เค เคเค
300เหลี่ยม
<laughs> ลืมขาย ลืมขาย <laughs>
ลืมขาย300เหลี่ยมว่า
It's good to spend some time with lower folks.
ไม่ได้เหลี่ยมนะไม่ได้เหลี่ยมนะไม่ได้เหลี่ยมนะ
Any lady?
ก็มาดิไม่ได้กลัวนะ
Watch me.
โอ้ย
Step first, thrust later. Wow.
เหี้ยอะไรสโลว์ใช่ไหม ก็มาดิก็มาดิก็มาดิ
Let the dance begin. Here we go. Here we go. Let the dance begin.
เหี้ยอะไรครับเนี่ย
Wow. Let the dance begin.
โอ้โห เว้ยมันจะลำยังไงวะ
Step first, thrust.
โอ้ยอันติไม่โดนสวยแล้ว
เหี้ยเก็บเลือดแล้วถอยก่อนถอยก่อน
Luck be with me.
ถอยก่อนถอยก่อน
โอ้ไปไหนแล้ววะ
แม่งเหมือนลำชักกระตุกอะ
Step first, thrust later. Wow.
อุ้ยมิสเตอร์ลีน่า
Wow. Let the dance begin. Let the dance begin. Step first, thrust later. Here we go. Three. Luck be with me. Wow. Let the dance begin. Fairest lady, thine lips are like, Wow. Let the dance begin.
นี่เน็ตกูปิงหรือว่าอะไรวะ โอ้ยโอ้ยถอยไปก่อน ถอยไปก่อนถอยไปก่อน จะโลอะไรขนาดนั้นไอ้เหี้ยเหลี่ยมนะ เหลี่ยมนะเหลี่ยมนะเมื่อกี้ไม่ได้กลับบ้านเลย ได้ ตัวนี้ชนะเลยได้ตัวนี้ชนะเลย
ใครได้ตัวนี้ชนะเลย
I'd wear a fedora, but they haven't. Fairest lady. Let the dance begin. Here we go. Here we go. Let the dance begin.
เฮ้ยเกินไปเฮ้ยเกินไปเฮ้ยเกินไป
Step first, thrust later. Wow.
เรียบร้
ไอ้เหี้ย กูแม่งไม่ได้เดินเลย
Touche.
อยเอ้ยบอกของนะเอ้ยเอ้ยดาบแดงอะไรอะ อะไรอะดาบ
ดาวเด็กอะไร อะไรวะ แม่งเอ้ย ไม่ได้เหลี่ยมนะไม่ได้เหลี่ยมนะออกของผิดเมื่อกี้ออกของผิด ไอ้เหี้ยเอ้ย
With whom do I have a date today? One. Ah. Step first, thrust later. Let the dance begin. Three. Ah. Ah. Ah.
อะไรอะดาบแดงเฉย ดาบแดงเฉยจบ
Ah, relationships are such a bother.
จบ จบ จบเหลี่ยมเหลี่ยม เหลี่ยมเนอะ เหลี่ยมนะ
Step first, thrust later.
จบก่อนจบก่อนเหลี่ยมเหลี่ยม เออ เออเอาดิเอาดิเอาดิ
Three!
Wow. Step first, thrust later.
แม่งเอ้ย แล้วเรียบซ้ำหน่อย อะไรวะ
เอ้ยแอบออกของเปล่า ขีดนะเหลี่ยมนะดูสาม Lon เหลี่ยมผมดิ ดูสาม Lon เหลี่ยมผมดิ
ไม่ได้ตึงนะ
สาม Lon เหลี่ยมว่ะ คบไม่ได้อย่าคบไม่ได้นะ สาม Lon เหลี่ยมผมอ่ะ